เวลาเดินก้าวขาซ้ายก่อนนะ วิ่งวิ่ง ไปแล้วครับจังหวะนี้
แล้วถ้าเห็นพิธีเราก็กดตัว E ทำพิธีสวด
ผู้เล่นมือใหม่สอนผู้เล่นมือใหม่ นี่ผมก็มือใหม่เหมือนกันแต่ของผมนี่เขาเรียกว่ามือเปิบ
อ๋อ
มันจะมีแท่นพิธีเห็นไหม
เวลาสวดให้พนมมือด้วยนะ
เห็นจากไอ้ที่มันเป็นคนใช่ไหม
ใช่ใช่เหลืองเหลืองใช่
ใช่
ถ้าไม่พนมมือมันจะสวดไม่ได้
เหลืองเหลือง โทษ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 ครับโทษครับ
นะโม
เอ้ยเอ้ยพี่บา
พันไสสิน
โอ้ยติดอ่ะ
ติดชื่อ หนีก่อนหนีก่อน
แม่หก
ทางนี้ทางนี้ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
มุดมุด มุดแล้ววิ่ง
นี่นี่นี่
ไหนอะทางไหนอะ
วิ่ง
ไอ้กระป๋องชาเนี่ยกระป๋องชา
วิ่งวิ่ง
เจอ
พี่มีหมัดพี่มีหมัดแต่พี่มีหมัดนั่นให้
เดี๋ยว ผมจะไปขายชาครับอย่ามายุ่งกับผม
ให้ โอ้โหแม่ง
แคท
วิ่งก่อน
เจอผีชาไทยว่ะ
เข้าตู้แวบ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเปิดขึ้นมา
นี่มันไส้ฟาดทีนึง
แล้วก็วิ่งต่อ
เฮ้ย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 
ปิดประตูเดี๋ยวยุ่งเข้า
โอ้ย
สับขาหลอกสับขาโอ้โห
ทำอะไร
ไอ้ยัดลง
ทำอะไรผม
ลงวิ่งต่อปิดประตู
ทีนึงจิ้มหลังมาโจ๊ก
โอ้ยเอ้ย
แล้วก็เข้า
หลังนี่
กดอีกับคิวเหรอ
ตู้
หมันไส้หมันไส้ใครมาดิ
ตามมาปะวะ
นี่
ฟาดเหรอทีนึงมา
ไอ้นัวอยู่นอกนัว ออกออกออก
เฮ้ย
โอ้ยกดผิด
เปิดประตู
ใครวะ
โอ้ยผีตัวนี้น่ากลัวจัง
อาศัยจังหวะนัวนะวิ่งปรีเข้าไปเลยครับผมสับน่องแตกจังหวะนี้โอ้โหเข้ากลางลานปิดประตูซ้อนอีกทีหนึ่ง
นี่แน่ต่อยแม่งทีนึงโอ้ยช่วยด้วยจ้าโอ้โหวิ่งเร็วจังวะ
ผมต้องรีบไปขายชาครับ ก่อนจะไปขายชาผมต้องสวดมนต์ก่อนครับโอ้มันขยุกขยุยขยุกขยุยขยุกขยุยขยุกขยิกขยิกขยุยขยุกขยุยขยุกขยิกขยุกขยุยขยุกโอ้ยโอ้โหไอ้มะเขือไอ้มะเขือ
ฉันอย่าไปทำพี่ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห แมงมุมปะเนี่ย
จะดึงบ็อกเซอร์ออกเลย
อ๋อสวดมนต์แล้วก็เอากลมๆไป
โอ้ยขยุกขยุยขยุกขยุย
เฮ้ยโอ้โหแล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้โหแล้วโอ้โหแล้ว
ออกมา
โจะ
ฉันอี
โช
นี่แหละลูกประคำ
เต็มตัวเรียบร้อยแล้วก็ปักเข้าไปที่กระบาลครับผมจังหวะนี้จับไปแล้วครับอุ้ย
มา มาดิเนาะ นอนมานี่แล้ว
โอ้ยตาย
ไอ้ขึ้นเร็วทำไมเดือด
อุ้ยมึนมึนมึน
มาพี่นะนี่โอ้โหแม่ง
จัง
มึนมึนวิ่งต่อวิ่งต่อ
มันเดินช้าจังวะ
โอ้ยผี
ตรงไหนตรงไหน
โอ้ย
มับเขาให้
ผี
มา
ตัวนี้โคตรน่ากลัวเลย
มาดิครับ
สวดต่อสวดต่อสวดต่อ
นอนโอ้โหมึงอย่า
ช่วยด้วยผมจะตายแล้ว
ไปไป องค์เทพสามตาระบดลใจองค์เทพสามตาระบดลใจองค์เทพสามตาระบดลใจรวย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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
พี่โอ้โหพี่เนาะโอ้โห ไหนวะ
ยื้อไว้ยื้อไว้อุ้ยขยุกขยุยขยุกขยุยขยุกขยุยม้วนเป็น
โห ไอ้นี่
ศูนย์แล้ว 1-0แล้ว
ปมม้วนเป็นปมขยุกขยุยขยุกขยุยขยุกขยุยม้วนเป็นปมม้วนเป็นปมขยุกขยุยยื้อไว้ยื้อไว้
โอ้ยเป็นผี นี่ใครเนี่ยไอ้คนนี้ใครเนี่ยสวัสดีอยู่เนี่ย อ๋อ
สวดปุ๊บจับมาแล้วปั๊บเขาให้โอ้ยกี่
มัน เอ้ยเอ้ยนี่ไงแก
เครื่องดื่ม
ร้องกี่ร้องระทวยระทวย
พี่ถือ
อุ้ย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 
วิ่งต่อกู ยื้อไว้ยื้อไว้
อุ้ยเจ็บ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 มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะ
อันนี้พี่บาระวังผีข้างหน้า
ตรงไหนแล้ว
โอ้ อีกแม่หก
ฉันได้จะเปิดกล่อง
หยิบอะไรมาวะเนี่ย
ถึงแม้ว่าเราอยากจะขายชาแค่ไหนแต่ก็ยังไม่ได้ขายสักทีเฮ้ยทำไมไหววะ
นี่จิ้มดากไปที
เออ
ไหววะ
หาอยู่เนี่ยคนไม่รู้ไปไหน
โอ้ยเอ้า
มับก็ให้ผีตะแมดผีตะแมด
วะ โอ้โหเหลือ 11วิเอง
สวดต่อโอ้สายสวดขยุกขยุยนี่ขยุกขยุยจนกูม้วนเป็นปมหมดแล้วนะเนี่ย
ผีทีมเราไม่กลัวเกมจัด
ประโยคช้าแล้ว
ปอบ
เฮ้ยผีปอบไปแล้ว
ตบแล้วตบแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
สวยงามสวยงาม thank you thank you
วิ่ง วิ่งวิ่งยังกูหมดแล้วกูหมดแล้ว ช่วยด้วยผีเมื่อกี้ช่วยด้วยช่วยมาโอพีทีก่อนแล้ว
ทำไงถึงแปลงเป็นผีได้อะ
ปอบจะตกด่าผมแล้ว
พี่มี่ต้องไปเก็บ
โอ้ยวิ่งวิ่งสิทธิ์หลวงพ่อกอยวัดถนน
กด แก้วให้เก็บอ่ะ
เอาละถึงเวลาของเราแล้ว
เฮ้ยเข้าตู้แวบ
ก็กดปุ่มคลิก
นี่แหละ
ขวาเมาส์
เติม
ปอบไหนวะอุ้ยปอบ
ขวาเลย คลิกซ้ายคลิกซ้าย
อุ้ยสับขาหลอกโอ้โหเข้าตู้อ่ะ
สู้กับผีเหรอ
เอ้ย เอ้ยแต่มันฟันไม่โดนอ่ะ
ปอบเปิดมึนเอ้าปะโถ
โอ้
ผีไอ้แก่เกลียนมาโอ้ดูผีเบล
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
พี่มี่
เฮ้ย
โดนผีหุ่นยนต์
พี่มา
ผีหุ่นยนต์โอ้โหผีหุ่นยนต์
นี่ อุ้ย
โอ้โหแม่งโกงว่ะ
แตกแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
พูดเดียวกันนี่หว่า
เฮ้ยทำไมทีมนั้นมันกวงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่สามารถพี่รู้พี่เพิ่งรู้ ว่าของพี่สามารถกินของพวกนี้ได้
ไอ้เหี้ยเขารู้แล้วว่ะ
พี่มากี่วิอ่ะ
ของพี่อ๋อยางพี่เลือดพี่เยอะ
โอ้ยเฮียตกใจใครวะ
อ้าวไอ้เบลเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบนข้างบนข้างบนเฮ้ยเกตมานี่มานี่มาหลบตรงนี้
อืมอืม
นี่แน่แทงไปดอกหนึ่ง
เกตมาหลบตรงนี้ตรงนี้ ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยกินอะไรวะน่ะผีปอบ
พี่บ้ากินอะไรได้อ่ะอ๋อกินของได้
กินกัน
ไอ้เหี้ยไม่น่าของกูหายไปไหนหมดไอ้สัตว์เอ้ยปอบแม่งแดกเรียบเลย
ดมดมดูม เอาผมกลับร่างแล้ว
เฮ้ยได้เวลาสัมภเวสีกอบกู้บ้านหลังแปลงร่างตืดตืดตืด
ความสนุก จบกัน เอาว่ะบูแคทว่ะรอบนี้
ตื ดตืด
ทำไมทีมเราทำงานกันไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเกตเตรียมแปลงร่างเกตเตรียมแปลงร่างพี่ไปแล้ว
ตืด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 
มีลูกแก้วว่ะแป๊บนึงพี่
ตืด
ตัวไหนกดตรงไหนแปลงร่างอะพี่
ตืดเห็นเป้าหมายแล้ว ไล่ตามไล่ตาม
กดเดี๋ยวพอเดี๋ยวปุ๊บ
โหจับเบ้าจับเบ้าไล่ตามไล่ตามเป้าหมายอยู่ด้านหน้า12
พอพี่ตายก่อนแล้วจะค่อยคลิกขวา
นาฬิกาพุ่งอย่างหลาพุ่งอย่างหลาอยู่ด้านหน้าถนนด้านเรียบถนนด้านเรียบเต็มตัวดักเต็มตัวดัก
เอาว่ะดูทุก มีแปลงยัง
โอ้โห
ป๊อกก็ให้หนึ่งดอกเฮ้ยโจทะยานเข้าไป
ไม่ได้แปลงได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวฟาดติดสตัน
ตบหลังแหวน ไปไหนพี่บาบ้าสับขาหลอก แอบแอบ
นี่แหละ เอา
บุกยานก็ไปดักนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปลามีปลาอุ้ยคุณน้ำมนต์อ่ะ
เอ้ยบินมา บินมา
ร้อนจังเลยครับพี่อุ้ยหลบเข้าตัวเหรอ
พี่จัดการพี่จัดการจัดการเลย
อึ๊บ มับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตีไม่โดนโอ้ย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 
ผีไม่กลัวน้ำมนต์หรอกแวบ
พวกเดียวกัน
นับเขาให้ดี
โอ้โห
ไม่ได้ขอช่วย
แล้วก็หักคอ
โอ้ย
หัวเราะเยาะหัวเราะเยาะไอ้อีเบล
ไปไหนแล้ว
จะทำอะไรเพื่อนกู
พี่ตายไปแล้วพี่ตายไป
โอ้ ย
เน็ต
แล้ว
โอ้ยโอ้ย
ปั๊บเขาให้หนึ่งดอก
พี่มันไม่มีของให้เก็บ
โอ้ยตายแล้ว
ทำตัวเป็นน่ารักนะถึงกัตเตอร์นะไอ้ยี่เดินตัดหน้าตบอีกหนึ่งที
หาของไม่เจอแล้ว
ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
จะหนีไปไหน
ตายแล้วแปลงร่างได้เลย
จะหนีไปไหนเด็กบอกเริ่มจะหนีไปไหนเด็กไม่ไหวมึงอะมะเขือ
ตายแล้ว เกตแป้งเกตแป้ง
มะเขือมะเขือมันก็หักหักหักแล้วก็หักหักหัก
เก็บ
ใครเป็นเบลน่ะ
มาแล้วมาแล้วจิ้งมันจิ้ม
น้องเกดมณีเหรอ ตบ
นี่แหละข้าวสารเสกไปดอกหนึ่ง
เอ้ย ไปไหนแล้ว
โอ้โห แม่งลุมอ่ะ ลุม
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้ติดสตันด้วย what the fuck
โอ้โห
ไปไปไปเร็วโอ้ยโอ้ยเยี่ยกูโดนว่างไงแบบ
สวยงามสวยงาม thank you thank you thank you
ไหนเดี๋ยวก่อน โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย แม่งเลยเดี๋ยวก่อน โอ้
เฮ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาเขาสงสารอย่าไปทำเขา
กูตามกูอยู่นั่นแหละ
สวยงามสวยงาม
โอ้ลูกปัญญาข้างล่าง
เอาบีบคอใครเนี่ยอยู่ตรงนี้คนเดียวฮะ
หนู
ใครบอกให้มาอยู่คนเดียวจ้าเนี่ย
กินไม่โดนเหรอ เจอบอลแล้วเหรอ
เออฮัลโหล
รู้จักหนำหนำไหม
เกม
เรสเบีย
โอ้ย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 
ตีไม่โดน
อ๋อแฮม
เอาตัน
ตัน
โอ้ย
ตัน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 
พี่ไม่ดู
ตังตัวนอมายา
อุ้ยล้มอีกแล้วโถ่เอ้ย
โอ้ โดนกระซวก
โหผีฝั่งนั้นเติมกี่บาทอะคะ
ผี ยายไปสู้กับผีดิยาย
กูเกินไปแล้วกูจะไปขายชาสักที
โอ้ยายอย่างไฟอ่ะ
โอ้ยยาย
จวับ
ทัวร์เลตเหรอ
ยายช่วยหลานด้วย
เจ้าตัวเลย
โอ้โหพี่นิวกูเจอพี่นิวอีกแล้วเดี๋ยวพี่นิวก็ล่อมาอีกอ่ะ
เฮ้ยเกมมานี่เกมมานี่เดี๋ยวพี่พา
ได้
ไป
เจอแล้ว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 
ไม่
นี่ข้าวสารเสก ข้าวสารเสกผีปอบมันน่าจะชอบ เอาน้ำมนต์
ตบผีปอบกันตบผีปอบแล้วมันอยู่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 
เปิดทีมหน่อย
ลุมปอบลุมปอบ
เอ้ยลูกปอบลูกปอบ มะเขือนี่น้ำมนต์มะเขือน้ำมนต์น้ำมนต์มะเขือน้ำมนต์มะเขือน้ำมนต์น้ำมนต์
กูว่าเกมเนี้ย
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
ตาหน้าให้ผีอยู่คนเดียวได้ไหมอ่ะ
จะบอกว่าทีมเนี้ยผีแบบเลวมาก
เออแล้วเราก็ไม่อยู่
วิ่งตามหลังกัน
ผีเร็วมาก
แล้วลูกพี่ก็ปาน้ำมนต์ใส่มองไม่เห็น
โอ้โห ผีแม่งมีพุ่งตัวด้วย
เราก็ไม่อยู่กัน
มีพุ่งเลยเหรอ
โอ้โห
เราก็ไม่
โอ้ย
เมื่อกี้
อยู่กับแกเราก็ให้ผีอยู่คนเดียวอ่ะ
เจ็บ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 
ตอนแรกจะซื้อแล้วเนี่ยไอ้ผีตัวเนี้ยเอ้ยซื้อพระเอกซื้อผู้ชายดีกว่า
เออเขาน่าจะเติมไปเยอะอยู่เหมือนกัน
เออ
ใช่ใช่ผีเกียร์ 700บอกเลยทีมผมอ่ะ
ผีอย่างโอพีอ่ะ
โอ้ยเฮียคำเอาหมดเวลา
อ่า
ดีรอดจากปอบหยิบได้
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ยกดแบนสักครึ่งชั่วโมงสิ
เออแบนไปเลย ไม่ต้องมาเล่น
โอ้ย ผีแบบโอ้
โอ้โห
โอ้โหชีวิต
โถชีวิต
เติมเลยไหม
มันมีทีม7 รุม 1ไหมเนี่ยให้แบบให้เขาเป็นผีคนเดียวอะ
7 รุม 1
เออน่าสนใจ